I'll never forget this day.
อยู่กับผม คนเดิมนะครับนี่อยู่ในเกม มายคราฟเอาชีวิตรอดดูกับ ผึ้งและ ทำอาหารนะครับนี่มาทำอะไรวันนี้จะมา หาแร่และก็หาของอีก เรื่อยนะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับป้าพอก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ทั้งสามอย่างนะครับเมื่อกี้ผมหาของนะครับ โอเคนอนไปก่อนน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 อน โอ้ย <coughs> ซอมบี้มาจากไหน อ๋อ หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน creeper อย่าระเบิดใส่บ้านนะ ว่าดิอย่าง ทำมาจากไม้อยู่เลย จะแบบวิดเดียวโอ้ แค่นี้ เดี๋ยวผมเอาอันนี้มาก่อนนะครับ เอาเหล็กไม่ใช่เอาคอง เดี๋ยวผมก็ขุดคองด้วยนะครับ เนี่ยเรียบร้อย กดคองไว้ทำไมครับเดี๋ยวแลกกับพี่ลีมนะครับ พี่แมนฮะ หาเอาคอง ปึ๊บ ปึ๊บ ลงที่ โอ้ยจะเกิน เอาขายมาเยอะๆเลยครับ โอ้ยอาหารรสมีอาหารอยู่ <coughs> โอ้ย ตรงนี้มีแร่เหล็กไหมเนี่ย มีนะอยู่ข้างล่างอ่ะ ดูก่อนที่ ไม่มีอ่ะ น่าจะใกล้น้ำแน่ๆไม่ลงหรือเปล่าครับ อ่ะ โอเคหา ข้ามธรรมชาติก่อนนะครับเดี๋ยวหาเหมืองด้วยครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวกลับมาลงเหมืองนะครับ คลิปหน้า ปึ๊บ เนื้อเน่าออกมาเลย ดูข้างหลังเนี้ยเหมืองอ่ะโอ้ย ไปไฟไว้ก่อน แปะ ขึ้นเอาหาของกันครับหาของ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอาขวานมาด้วยครับ เพื่อรับผลพังก็เอาขวานมาเฉาะหัวซอมบี้เลยครับ กดไลค์เกิน นี่ไงเจอแล้วข้ามธรรมชาติโอ้ย โอ้ย ไปไฟไว้ก่อนครับ ขุดทองไปก่อน ของมีค่านะในอันนั้น เอ้ย จะบัดทำไม ไม่มี ก็หาของ ซอมบี้ เฮ้ย โอ้ยโปเกโกได้แล้ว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  โอ้ได้แล้วอาหารไม่มีวันหมด โอ้ ทางไกลแน่ๆ ถ้ามีของเยอะจะของเอาไหม ก็เอานะเอาเดี๋ยวการแรกพี่ดิงได้สบายอ่ะ แลกของช้างดี ใครจะไม่เอา และเจอเหล็ก เอาเหล็กไว้ทำไม ข้ามขังน้ำนะครับขังน้ำ ของเป็นหวาน เดี๋ยวผมก็ใกล้กับพักผ่อนนะครับ วางสุกนะวางสุกเดี๋ยวผมก็พักผ่อน เดี๋ยวทำคลิปก่อนไหมก็ ทำเรื่อยๆนะแต่ว่าขอพักก่อนแค่วันศุกร์เสาร์และอาทิตย์นะครับ ผมก็พักจริงๆนะ เดี๋ยวผมก็ว่างๆก็ทำช็อตด้วยนะ YouTube ช็อต เอ้ย พี่ไม่เดินกลับไม่มีแล้วอะ ทาง มีแค่เหล็ก ก็จะใช้ก่อน ใช่ทีมผมจะใช้พี่เหล็กก็ว่า จะใช้กับ ในหม้ออย่างเดียวอะ ได้คอง เหล็กแค่เนี้ยนะ โอ้ย เหล็กคอง ไม่ใช่คอง คาน คนเอาคานมา คนไม่เอาคาน ตึ๊ดตึ๊ด คุณหมดยังอ่ะคานเนี่ย คุณหมดแล้ว นี่นะผมไม่อยากลงมอสขุดเร็วไวขุดเร็วๆอ่ะ เพราะว่า ก็ขอบคุณมากครับที่สนับสนุนผมนะครับได้จากถึง500ผู้ติดตามแล้วนะครับ เดี๋ยวหาก่อนครับ เดี๋ยวแล้วเขาเกี่ยวของก็มีโดเนทนะครับ อนาคตนะ ด้วยก่อนนี้ด้วย ก่อนนี้ด้วย ก็ โอ้ยและก็โอ้ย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  ได้เหล็กกี่ก้อน หนึ่งก้อน ยังถึงไม่ยังไม่ถึงสแกะเนินเลยสแกะเดียว หาข้ามบริสุทธิ์ก่อนนะครับ มีข้ามเอ๋ย ข้าม ตรงนี้ตรงนู้นมีข้าม แล้วแรกเราเอาดินมาก่อนนะครับเกี่ยวกับทำฟาร์มชั่วคราว นะครับแบบต้องใช้น้ำก่อน อย่าไม่แกงบ้านเลย มีเยอะ นอน โอ้ ไม่เห็นเยอะอยู่ ครับนี่เป็นไง ฟาร์มชั่วคราว ปลูกไว้ก่อนนะครับปลูกไว้ วันนี้เลย ตาม มาปลูกก่อน ชั่วคราว ฟาร์มนี้ชั่วคราว เดี๋ยวหาค่าบริสุทธิ์ก่อน อาหารเริ่มหมด ก็มีอาหารอยู่นะครับก็คือแอปเปิล แต่ว่าไม่พอดูดี โอเคเราก็ที่จะจัดการเรื่องของหาแร่นะครับ หมาป่า เอาสกิปมาเยอะๆเลย แล้วเดี๋ยวผมก็ทำฟาร์มนะครับ ฟาร์มไม้ นี่ไงทางบริสุทธิ์ ลูกซอมบี้ หนีก่อน ฮ่าฮ่า ออกมาแล้วก็ โอ้ โอ้ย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  ไปไฟไว้ก่อน โอ้สเกล โอ้ย โอ้ย ไอ้ยา ได้ธนูแล้วได้ธนูแล้วได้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 แล้วครับได้แล้วครับธนู เจ็บตาย แล้วเดี๋ยวขอหาเดี๋ยว ขอครับเพี้ยหน่อย หาแร่ไปหน่อย กว่า เพี้ย พี่แอะเนี่ย hopper ก็ใช้แค่ hopper อย่างเดียวพอดีกว่านะครับ หินก็ใช้โดนัทก็ใช้ครับเดี๋ยวจะแบบกลางไว้ก็ เดี๋ยวเราก็ทำฟาร์มนะครับทำฟาร์ม อันนี้ เราไปหาเหล็กก่อนเอ้ย โอ้โห เกลสเกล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  โอ้โห มาหยุดไม่หย่อนเลย นะ โอ้ยโอ้ย โอเคกลับไปกลับไปกลับไปเอ้ยกลับก่อน หาได้แร่มาเยอะนะก็เยอะอยู่นะของเหล็กอะไรเนี่ย เหล็กแค่อันเดียวนะ โอเค โอเค ก็โอเค ก็โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวกลับมา ลงที่ข้ามแถวแถวนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวกลับมาหาแร่ก่อนนะครับ และ ข้ามแข็งนี้เลยครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมขอไปทัก6ไลค์และกดติดตาม7คนเดี๋ยวจะมาครับคลิปและไลฟ์สดก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวคลิปหน้า เดี๋ยวจะลงข้ามกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันนะครับ